คราวนี้มามองในมุมของอุบาสิกาบ้าง อุบาสิกาเนี่ย ก็เป็นบริษัทหนึ่งในพุทธบริษัท และก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน การศึกษาและปฏิบัติของอุบาสิกา เป็นอย่างไรครับ อะไรมันง่ายอะไรมันยาก คนที่จะมาศึกษาและปฏิบัติได้เนี่ย กับครองเรือนไปด้วยเนี่ย มันยากไหม เริ่มจากจุดไหนครับ ขอเชิญท่าน เหรัญญิกครับ ประกายการพุทธศาสนาเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ก่อนอื่นขอบคุณนะคะท่านอาจารย์นะคะ อ่า ต้องเท้าความนิดนึงเนาะว่า คือถ้าเกิดนับจากกรรมการทุกๆท่านที่นั่งอยู่นะ ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้าน ทางเรื่องปริญญาเรื่องปริยัติปฏิบัติเนี่ยเรียกว่า ตัวเองถือว่า คนนอกก็ว่า ที่เข้ามาตรงนี้ ต้องขอบคุณนะคะที่ได้รับเกียรติอัน ยิ่งใหญ่นี้นะคะในการเข้ามาร่วมงาน มูลนิธิพุทธศาสน์เพื่อสันตินะคะจริงๆแล้วกับอาจารย์ตรีเนี่ย เคยทำงานร่วมกันเมื่อสามสิบปีที่แล้ว นะคะด้วยด้วยความที่คุ้นเคยกันมามาก่อนและทำงานเมื่อสมัยท่านที่ที่ท่านครองครองเพศบรรพชิตอยู่นะคะ ได้เริ่มต้นจากจุด ที่ทำให้ตัวเองได้มา ศึกษาเข้ามาปฏิบัติ นะคะ ก็ก็เป็นจุดเชื่อมโยงเข้ามาจะบอกว่าเท่าที่ฟังท่านอาจารย์พจน์พูดนะถ้าถามว่าศึกษาและปฏิบัติเนี่ยอันไหนควรจะมาก่อนมันคือไป สำหรับตัวเองแล้วนะคะ อ่ามันเกิด จริงๆแล้วมันเกิดจากการเรียนรู้จากชีวิตจริงของตัวเอง เนื่องจากว่าไม่ได้ไปนั่งเรียน บาลีไม่ได้ไปนั่งเรียนเหมือนท่านที่ที่ผ่านมานะคะ เกิดจากการเรียนรู้ชีวิตของตัวเองว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง เหมือนมันหาทางออกนะคะ มันมาหาทางออกเมื่อหาทางออกปุ๊บเนี่ยเราก็มองว่าเราก็มองว่า ทางออกนั้นก็คือ อ่าการเข้าหา หลักธรรมพระพุทธศาสนาว่าจะมาช่วยแก้ไขยังไง จากนั้นก็เริ่มไปปฏิบัติเลยค่ะ อันนี้ของตัวเองเลยนะคะ เราไปปฏิบัติเลยว่าเนี่ย เรากังวลกระวายเราทุกข์ เรื่องชีวิต ครองเรือนเรื่องชีวิตการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยบางทีมันไม่ได้ดั่งใจ มันทุกข์ เรา ด้วยความที่ได้เจอกัลยาณมิตรที่ ต้องต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่การทำงานร่วมกับอาจารย์มนตรีมา กับท่านพระอาจารย์ พระอาจารย์ชิดนะคะขอเอ่ยนามท่านนิดนึงนะคะเพราะว่าท่านเป็นที่แนะนำปฏิบัติธรรม เมื่อเราไปปฏิบัติแล้วเราเจอว่าอ๋อสิ่งที่เรา มันคืออะไรหลังจากปฏิบัติมาเราเจอสิ่งนั้นแล้วเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติม ว่าที่เราปฏิบัติเป็นแบบนี้แล้วแก้ไขแบบนี้มันมายังไง อันนี้ตัวเองนะคะเริ่มจากเรียนรู้จากจากชีวิตตัวเองเราหาทางออกว่า ของชีวิตในการแก้ทุกข์ที่เราเกิดขึ้นเป็นยังไงเมื่อปฏิบัติเมื่อเจอกัลยาณมิตรดี ก็ไปศึกษาเพิ่มเติม ก็ก็นี่ค่ะคือสิ่งที่ตัวเองได้นำไปใช้และที่สำคัญเนี่ยในฐานะเป็นอุบาสิกานะคะ ที่เมื่อเข้ามาตรงจุดนี้แล้วเห็นความสำคัญอย่างมากนะคะ เราปฏิบัติ แล้ว เกิดการพัฒนาจิตใจ เหมือนที่ที่ท่านอาจารย์บรรพตว่านะคะ พัฒนาจิตใจเมื่อฝึกจิตดีแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเจอทุกอย่างคือทุกเรา ในของเรือนก็การทำงานก็ดี มันมีทุกหมดค่ะ เพียงแต่ว่าเราจัดการกับทุกนั้นอย่าง นี่แหละค่ะคือการนำหลักธรรมที่ปฏิบัติได้เอามาใช้ ก็คืออย่างง่ายๆเมื่อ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 ก่อนนี่นะคะเมื่อย้อนไปถึงยี่สิบปีที่ ช่วงที่ช่วงที่แต่งงานใหม่ๆใช้ชีวิตร่วมเป็นชีวิตในที่ครอบครัวใหม่ๆนะคะ ทะเลาะกับสามีบ่อยมาก เพราะว่าเราคาดหวังว่า ไอตอนที่จีบกันเนี่ย นะ อาจจะโดนหลายท่านนะ <laughs> ตั้งฟังนะคะตอนที่จีบกันเนี่ยมันจะคาดหวังเขาว่าเขาจะดูแลเราแบบนั้น ใช่ไหมคะ แต่พอเมื่ออยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันมันเกิดมัน มันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ชายเรียกอาจจะความคุ้นเคยความอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันเรามองว่าไม่เหมือนเดิม เราก็เกิดความคาดหวังในตัวเขา เราเกิดการน้อยใจเราทุกข์เราเรียกว่าเป็น ภาษาก็คือง้องแง้งกันมาก นะคะเป็นผู้หญิงที่ขี้น้อยใจสารพัดสิ่งที่ได้รับกลับมานะคะจาก จากคู่ของเราเนี่ยแทนที่จะเข้าใจเรานะมาปรับตัวเราเขาบอกว่า คุณเนี่ยตามจิตตัวเองไม่ทัน เฮ้ยมันคืออะไรเราก็โกรธสิคะแทนที่จะมาดูแลเรามาว่าเราอีกนะคะนั่นแหละค่ะ หลังจากที่มีโอกาสได้ไปทำงานได้ไปเริ่มเข้ากรรมฐาน แล้วทำให้เราเราเราเจอเหมือนกับ เจอทางอะ แล้วเราก็เข้าไปเรียนรู้ไปนั่งปฏิบัติ การฝึกจิตนี่แหละค่ะทำให้เรารู้ว่าเราเท่าทันจิตตัวเองเป็น จริงๆแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเราเรียนรู้ได้ว่ามันเป็นความหวัง ทุกข์ก็อยู่ที่เราเราสร้างมันขึ้นมาเอง ถามว่าช่วงที่เราทะเลาะกัน ผู้หญิงฟังไว้นะคะ ผู้ชายก็ก็ให้เข้าใจด้วยนะ ทุกข์นี่ก็คือว่า เราคาดหวังในตัวเขาบางครั้งเรานอนร้องไห้นะด้วยความน้อยใจเวลาทะเลาะอะไรกันเขาไม่มาง้อเรา แต่ถามว่าเราร้องไห้เขารู้เรื่องไหม เขาไม่รู้เรื่องเลยกับนอนหลับแล้วกรนอย่างสบายใจ เนี่ย ทุกอย่างจะบอกว่าตัวเราเองที่จะเป็นคนไปปรุงแต่งเองทั้งหมด ปรุงแต่งและคาดหวังเมื่อไม่ไม่ได้ดังหวังเราเองก็จะทุกข์ฉะนั้นอ่ะ เมื่อการปฏิบัติ เราเดินตามที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำแล้วนะคะแต่ปฏิบัตินี่ไม่ใช่ปฏิบัติโดยตัวเองนะคะเคยนั่งด้วยตัวเองแต่ไม่พบทางออกเพราะเนื่องจากว่าไม่มีคนแนะนำบางครั้งปฏิบัติไป ก็เรียกว่าหลงทางนะคะพูดง่ายๆในในภาษาการปฏิบัติคือหลงทางเราก็ปรับอุปมาว่าตัวเองเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ไม่มันไม่ใช่นะคะ มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำต่อ ตรงนี้แหละค่ะคือการศึกษา ที่ให้รู้จริงว่าเราปฏิบัติถูกต้องถูกไหม และมันนำมาใช้กับชีวิตได้จริง ทุกวันนี้จะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการงานก็ดีเรื่องครอบครัวเรื่องสามีเรื่องลูกจริงๆเป็นคนที่ทำงานเยอะมากนะ นอนตีหนึ่งตีสองทุกวัน แต่สามารถจัดเวลาจัดจิตตัวเองได้บางครั้งเนี่ยมีสิ่งมากระทบ เราจะตามตัวเองทัน แล้วเราก็จะวางได้นะคะเป็นเรื่องๆไปนี่คือสิ่งข้อดีแล้วคราวนี้เมื่อเมื่อเรา ปฏิบัติแล้วมาศึกษา ศึกษาแล้วเรามีความรู้และเราได้ปฏิบัติเองแล้วนะคะสิ่งที่เราจะช่วยได้ต่อไปก็คือ เหมือนท่านอาจารย์ว่านะคะ เราจะมีเป็นคนที่มีความรู้ทางด้าน ด้านปฏิบัติด้วยและมีความรู้ที่เราศึกษาเพิ่มเติมด้วยสามารถไปปกป้องศาสนาได้ ให้คำตอบกับคนที่ที่เขาไม่เข้าใจ จะมีหลายคนนะคะที่ไม่เข้าใจที่ บางคนมองว่าไอ้คนไปวัดเป็นนี้อย่างนั้นคือพวกคนปรับอุปมาเองค่ะว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่เขาคิด แต่เขาไม่เคยปฏิบัติจริงๆ คนเหล่านี้บางทีมอง มองในแง่มุมของเขานะคะเราสามารถจะไปนั่งปฏิบัติเขาฟังได้ว่าเป็นยังไง ด้วยประสบการณ์ของเราเองนี่นะคือสิ่งที่ เอาประสบการณ์มาเล่าเนาะเพราะว่าวันนี้ อ่าเป็นการมาเปิดตัวรายการอาจารย์ ก็ก็จะได้มาแนะนำกันนะคะ อ่าก็เลยจะมาเล่าถึงที่ไปที่มาแล้วตัวเองนั่งอยู่ตรงนี้นะ ฉะนั้น หลายๆเรื่องนะคะ ที่เอาที่มาทำงานด้วยกับอาจารย์ มีความรู้ความแตกต่างด้านทางปริยัติและปฏิบัติ โอกาสที่ตัวเองได้มาเจอ มามาเข้าใกล้คนที่เป็นบัณฑิตมีความรู้เนี่ยก็มีความว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้เรียนรู้กับท่าน แล้วก็ยินดีที่จะช่วยงานอย่างเต็มที่ด้วยนะคะก็ ก็ขอเท่านี้แล้วกันนะคะได้แชร์ประสบการณ์นี้นะคะ
อะไรที่ยากที่สุดครับ ทั้งปริยัติปฏิบัติ
อะไรที่
ทั้งฝึก ทั้งไปโดนคนอื่นฝึก ทั้งโดนก้อนอิฐ ทั้งโดนดอกไม้ อะไรรับมือยากที่สุดครับ
อะไรนะจริงๆแล้วการสู้กับจิตตัวเองนี่ค่ะยากที่สุดแล้วล่ะ คือปฏิ
มันยากยังไงครับ มันยากยังไงครับ
ไป ไปอ่านไปศึกษาบางทีท่องอะไปศึกษามันมาศึกษาได้แต่พอไปฝึกจิตเองอะ มันยากตรงที่ว่าการเอาชนะใจตัวเองค่ะกิเลสนะคะ ความอยาก พอเห็นอะไรปุ๊บบางทีมันกลัวไว้ก่อนแล้วค่ะ แล้ว แล้วก็มันจะบอกอย่าเลย อย่าไปทำ อย่าไป คือจะแค่จะนั่งสมาธิเนี่ย แต่ละวันเนี่ย มันก็จะบอกตัวเองแล้วว่า อุ๊ย วันนี้เธอเหนื่อยมากแล้วนะ อย่าทำเลย นะคะ กว่าจะเอาชนะตัวเองได้อะ ตรงนี้ค่ะ เรียกว่ามันยากที่สุดแล้วล่ะ ถามว่าคนอื่นมา มากระทบเนี่ย ถามว่า ไม่นะ สำหรับตัวเองเนี่ย ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าไปตามลมปากคนเราไม่ที่สุดค่ะ แต่ที่สำคัญคือเราได้รับสิ่งฟังมาแล้วน่ะ ใจเราต่างหากไปสั่งเขาอะ เราแน่ใจตัวเองไม่ได้อะ นี่แหละคือสิ่งที่ยาก แต่เมื่อฝึกบ่อยๆแล้วเรา เราจะสามารถวางกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังหรือคนที่ว่าเราต่างๆได้ด้วย ด้วย ด้วยสตินะ ไม่ เราจะไม่ ไม่โวยวายอะ เราจะไม่ปี๊ดไปตามนะคะ อันนี้คือจากการฝึกมาเรื่อยๆนะ ซึ่งแต่ก่อนไม่ใช่ ใครจะว่าอะไรหน่อย เธออย่างงู้น เธออย่างนี้ รู้สึกแบบเสียใจน้อยใจ ถ้าเก็บอารมณ์ได้ก็จะไปนั่งร้องไห้คนเดียว หรือถ้าเก็บไม่ได้หน่อยก็จะแบบชักสีหน้าโกรธใส่เลยอะไรประมาณนี้ แต่เมื่อ เมื่อได้ฝึกตรงนี้แล้วนะ เรา เราจัดการตัวจิตตัวเองได้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ทำให้เราไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งแบบ ถามว่ายากไหม ยากนะ ไม่ใช่พูดมาเนี่ยคือทำได้เลยนะคะ ใช้เวลาทำหลายปีกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ ก็แต่ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ ประโยชน์จริงๆ ทั้ง ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างที่อยู่กับเรา เขาก็ไม่ ไม่ร้อนไปกับเรานะ พูดง่ายๆนะคะ ไม่ร้อนไปที่อยู่กับเรา รู้สึกว่า เรา คบได้นะ <laughs> เราคิดว่า เห็นด้วยไหมคะอาจารย์ว่าว่าสิ่งที่ยากคือแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกันนะ เอาแล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคนนะคะ
ท่านอาจารย์ประพจน์เห็นด้วยไหมครับ
ก็ก็เห็นด้วยครับแน่นอนครับคือการศึกษาที่ยากที่สุดก็คือการรู้เท่าทันจิตของตัวเองนี่แหละ เอ่อผมผมอยากจะย้อนไปนิดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกระบวนการศึกษาเนี่ยมันจะมีสองอย่างนะครับในการที่เราจะศึกษาแล้วว่าพัฒนาชีวิตเนี่ยมันจะต้องมี ปรโตโฆสะนะครับก็คือมีกัลยาณมิตรมีเสียงจากภายนอกใช่ไหมครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือมีโยนิโสมนสิการก็คือการพิจารณาไตร่ตรอง ด้วยความคิดด้วยสติปัญญาของเรา จึงจะทำให้เกิดตัวสัมมาทิฏฐิ จึงจะทำให้เกิดตัวการศึกษาการเรียนรู้ที่ถูกต้อง นะครับอันนี้คือองค์ประกอบของของการศึกษาในทางพระพุทธศาสนา แต่ทีนี้การศึกษาและการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยมันจะมารวมลงตรง จากประสบการณ์ในการปฏิบัติมานะครับก็คือมารวมลงที่ตัวสตินะครับทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสติมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับ ถ้าหากเรามีความรู้มากมายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าตัวสตินะครับไม่กำกับไม่มีสติมากำกับเอาไว้ ความรู้นั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น ตัวหลักธรรมที่เป็นตัวฐานของการประพฤติปฏิบัติ การศึกษาในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาทั้งหมดก็คือตัวตัวสตินะครับตัวรู้ตัวความรู้สึกตัวนะครับอันนี้อยากจะสรุปเอาไว้ตรงนี้ครับ
สติคืออะไรครับ
สติคือความรู้สึกตัวอันนี้คือตอบตามตามที่ ที่ศึกษาในปริยัตินะครับก็คือสติสัมปชัญญะใช่ไหมครับ ที่เราพูดถึงธรรมะมีอุปการะมากสองอย่างสติคือความรู้สึก สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวนะครับแต่ทีนี้ถ้าหากว่าไปปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวทางของ หลวงพ่อเทียนสายหลวงพ่อเทียนนะครับการเจริญสติเนี่ยนะครับก็คือ ความความรู้สึกตัวนั่นแหละนะครับก็คือการที่เรารู้สึกตัวว่าเราเป็นอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่เราคิดอะไรอยู่นะครับการที่เราเราไม่หลงการที่เรารู้สึกตัวซึ่งท่านใช้ภาษาง่ายมากก็คือท่านใช้คำว่า รู้ซื่อๆรู้เฉยๆนะครับรู้โดยไม่มีการ ไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะครับอันนี้แหละคือตัวสตินะครับตัวความรู้สึกตัวครับ
สติทำให้ทำอะไรได้ไม่พลาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
คราวนี้ถ้ามือปืนเนี่ย ฆ่าคนได้แบบไม่พลาดเป้าเลยเนี่ยแสดงว่าเขามีสติดีมากใช่ไหมครับ
คือสติกับปัญญามันมันจะต้องมาด้วยกันนะครับคือสติเรามีสติแล้วเนี่ยปัญญาก็คือจะต้องรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะครับ คือถ้าหากว่ามี มีสติที่จะฆ่าคนนี่ก็แสดงว่าไม่ใช่สติปัญญาทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับคือจะต้องมีตัวปัญญากำกับคือความรู้ที่ถูกต้องด้วยครับผม
ครับ อ๋อเหมือนที่ท่านอาจารย์บรรพตเกริ่นกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมครับว่าในที่สุดแล้วมันต้องมาครบเซตคือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปอ๋อ
ใช่ครับ
เพราะนั้นจะมาบอกว่าโอ้โหนะ
ครับ
โจรทำทำการโจรกรรมอย่างมีสติ จนตำรวจจับไม่ได้เลยอันนี้ก็แสดงว่ายังไม่ใช่ใช่ไหมครับ